ที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าซึ่งเช้านี้เราเองจะศึกษาในพระธรรมกาลาเทียบทที่หนึ่งนะคะ ซึ่งข้าพเจ้าได้ให้หัวข้อบอกว่าพระเจ้าเท่านั้นนะคะ อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงคริสตจักรในแคว้นกาลาเทียนะคะซึ่งจากคำขึ้นต้นในจดหมายในพระธรรมกาลาเทียท่านได้ได้เขียนไว้ว่าเรียนคริสตจักรทั้งหลายแห่งแคว้นกาลาเทียนะคะซึ่งอาจารย์เปาโลมีวัตถุประสงค์ในการเขียนพระธรรมกาลาเทียขึ้น เพื่อส่งไปที่ พี่น้องที่แคว้นกาลาเทียเพราะว่าอาจารย์เปาโลได้ทราบข่าวว่า มีครูชาวยิวบางคนที่สอนผู้เชื่อใหม่ในกาลาเทียให้หวั่นไหว แล้วก็ โดยการใส่ความคิดที่ว่าการเข้าสุนัตและการรักษาพระบัญญัติของโมเสส เป็นเงื่อนไขในการที่พวกเขาจะได้รับความรอด และการที่เขาจะได้เข้ามาในคริสตจักรเขาเองก็ต้องเข้าสุนัตด้วยเช่นเดียวกันนะ และก็มีชาวยิวบางคนนะคะที่ได้ต่อต้านอาจารย์เปาโลในกาลาเทียนะคะ แล้วก็โจมตีท่านเป็นการส่วนตัวแล้วก็เพื่อทำลายอิทธิพลความเชื่อของอาจารย์เปาโลที่มีต่อคริสตจักรที่นั่น ซึ่งในเช้าวันนี้จากพระธรรมกาลาเทียบทที่หนึ่งเราจะมีโอกาสได้ศึกษาด้วยกันนะเราจะอ่านในข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบหกนะคะที่บอกว่า พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอยากให้ทราบว่า ข่าวประเสริฐที่ประกาศโดยข้าพเจ้านั้นไม่ใช่ของมนุษย์ เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้รับข่าวประเสริฐนั้นจากมนุษย์ไม่มีใครสอนข้าพเจ้า แต่พระเยซูคริสต์ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้า เพราะว่าท่านก็ได้ยินถึงชีวิตในอดีตของข้าพเจ้าเมื่อยังอยู่ในศาสนายิวว่าข้าพเจ้าได้ข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้าอย่างร้ายแรงยิ่งนัก และพยายามทำลายเสีย และข้าพเจ้าได้ก้าวหน้าในด้านศาสนายิวเหนือกว่าเพื่อนร่วมชาติหลายคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นกว่าในเรื่องขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า แต่เมื่อพระเจ้าผู้ทรงแยกข้าพเจ้าไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาและไม่ทรงเรียกใช้ข้าพเจ้าโดยพระคุณของพระเจ้านั้นพอพระทัย ที่จะทรงสำแดงพระบุตรของพระองค์แก่ข้าพเจ้าเพื่อให้ข้าพเจ้าประกาศ พระบุตรแก่คนต่างชาตินั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้ปรึกษากับมนุษย์คนใดเลยนะคะ อาจารย์เปาโลนะคะ ประกาศว่าข่าวประเสริฐที่ ท่านเองประกาศนั้นไม่ได้เกิดมาจากมนุษย์นะคะแล้วก็ไม่ได้รับมาจากมนุษย์คนใดนะ อาจารย์เปาโลบอกว่าศาสนาที่มนุษย์ก่อตั้งขึ้นนั้นเน้นที่การทำดี มนุษย์ต้องทำดีนะแล้วก็ทำตามกฎบัญญัติ จึงจะได้รับความรอดได้นะ แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโลได้รับข่าวประเสริฐนั้นโดยพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงสำแดงแก่ท่าน อาจารย์เปาโลได้เล่าเรื่องส่วนตัวของท่านว่า ก่อนที่ท่าน จะมีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้านั้น ท่านเองบอกว่าท่านไม่ได้รับพระกิตติคุณนั้นมาจากมนุษย์ก่อนที่ท่านเองจะกลับใจความสัมพันธ์เดียวที่อาจารย์เปาโลมีต่อคริสตจักรก็คือการกดขี่ข่มเหงคริสตจักรกดขี่ข่มเหงผู้เชื่อแล้วก็ไม่ว่าจะเจอผู้เชื่อที่ไหนสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำก็คือ จะทำร้ายแล้วก็จับคนเหล่านั้นนะคะ อาจารย์เปาโลได้บอกกล่าวถึงชีวิตของท่านว่าท่านเป็น ลัทธิยิวที่หัวรุนแรงนะคะลัทธิยิวมีความเชื่อบอกว่าพระเยโฮวาคือพระเจ้า แต่เขาเองไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะเพราะฉะนั้น อาจารย์เปาโลก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า ชีวิต ชีวิตของท่านเองเนี่ย ก้าวหน้ากว่าคนยิวที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันท่านรักษาธรรมบัญญัติอย่างเคร่งครัดและก็ครบถ้วน และอาจจะบอกได้ว่าชีวิตของอาจารย์เปาโล ตอนที่ท่านยังไม่มีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้าในฐานะที่ท่านเป็น คนยิวเป็นฟาริสี แทบจะไม่มีทิฏฐิเลยสำหรับชีวิตของอาจารย์เปาโลนะคะแต่เมื่อท่านเองได้รู้จักกับพระเจ้าเมื่อพระเจ้าเข้ามามีส่วนในชีวิตของอาจารย์เปาโลชีวิตท่านเองก็เปลี่ยนไปนะอาจารย์เปาโลรู้ว่าพระเจ้าทรงเลือกท่านไว้ตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะเกิดพระเจ้าทรงแยกท่านตั้งแต่ท่านอยู่ในครรภ์มารดา เป็นการเตรียมชีวิตของท่านเพื่อพันธกิจการประกาศของพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงเรียกอาจารย์เปาโลโดยพระคุณของพระเจ้าและสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำคือการตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้าและท่านเองได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของของท่านเองนะคะ พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะทรงสำแดงชีวิตของพระเยซูคริสต์ ให้กับอาจารย์เปาโลนะคะก่อนหน้านั้นอาจารย์เปาโลมองไม่เห็นถึง พระคุณและความรักของพระเจ้านะคะ แล้วก็ท่านเองก็ไม่ได้เชื่อพระเจ้า แต่พระเจ้าได้ทรงประทานนิมิตให้กับท่าน ระหว่างที่ท่านได้เดินทางไปที่ดามัสกัสนะคะพระเจ้าทรงทำให้ตาอาจารย์เปาโลมืดมองไม่เห็น และสุดท้ายอาจารย์เปาโลได้กลับใจเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะ นี่คือการสำแดงที่สำคัญแล้วก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของอาจารย์เปาโลที่สำคัญใน ครั้งหนึ่งทีเดียวนะคะ เป้าหมายของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสำแดงนี้นะเพื่อประกาศ ชีวิตแห่งความรอดของพระเยซูคริสต์ผ่าน ไปถึงชีวิตของอาจารย์เปาโล แล้วก็เพื่อให้อาจารย์เปาโลได้กลับใจแล้วก็ทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้านะคะ อาจารย์เปาโลเน้นว่าท่านเองไม่ได้รับพระกิตติคุณนี้มาจากมนุษย์นะไม่มีใครทำให้ท่านกลับใจใหม่มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะอาจารย์เปาโลเน้นว่าพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้ท่านเองได้กลับใจใหม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่จากคนที่กดขี่ข่มเหงคริสเตียนจากเซาโลที่ทำร้ายคริสเตียนจับคริสเตียนพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้เป็นเปาโลเป็นคนใหม่เพื่อทำภารกิจของพระเจ้านะคะการกลับใจใหม่ พี่น้องที่รักเป็นชีวิตส่วนตัวของเรากับพระเจ้านะคะเมื่อเราได้เปิดใจออกต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเราเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะแล้วก็ เมื่อเรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเราเองจำเป็นจะต้องสำแดงชีวิตของการเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าให้คนอื่นรอบข้างได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีของเรานะคะ ข้าพเจ้าอยากจะจบลงด้วยพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดซึ่งได้กล่าวว่าฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่เท่านั้นพี่น้องที่รักพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระคุณต่อชีวิตของเราทั้งหลายและนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงและขอพระเจ้าทรงให้ชีวิตของเราทั้งหลายเป็นพระพรสำหรับคนอื่นๆที่เขาจะได้เห็นถึงพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลายให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระเจ้าที่ส่งผ่านทางพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ที่ทำให้เราทั้งหลายได้ เห็นถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าขอพระองค์โปรดเมตตาให้เราทั้งหลายได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์ได้สำแดงถึงความรักของพระองค์ให้คนรอบข้างได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริงที่มาถึงชีวิตของเขาเหล่านั้นและขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้ทำตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสกับเราทั้งหลายผ่านทางพระวจนะของพระองค์และขอให้ชีวิตของเราเป็นพระพรกับทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ